ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีค่ะ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ 10 จุดลับแหล่งเพาะเชื้อโรคภายในบ้านคุณ บางครั้งของใกล้ตัวที่คุณคาดไม่ถึง ของใช้ภายในบ้านที่เห็นว่าสะอาดดี บางครั้งของเหล่านั้นอาจไม่ได้สะอาดอย่างที่คุณคิด แถมมันยังอาจเป็นแหล่งก่อตัวของเชื้อโรคร้ายที่คอยทำร้ายสุขภาพของคุณและคนภายในครอบครัว แบบที่คุณเองอาจคาดไม่ถึง ฉะนั้นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูกันสิว่าของชิ้นไหนกันบ้าง ที่อาจเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคที่อยู่ภายในบ้าน พร้อมทั้งวิธีการทำความสะอาดที่ใช้ในการกำจัดพวกมันให้ออกไปจากบ้านคุณกันค่ะ 1. ไม้กวาด อุปกรณ์ในการทำความสะอาดที่เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เชื้อโรคเข้ามาฝังตัว และหากเราไม่ยอมทำความสะอาดไม้กวาด นั่นก็เท่ากับการที่เราลากสิ่งสกปรกและเชื้อโรคไปทั่วทั้งบ้านของเรา และในส่วนของการทำความสะอาดก็แสนง่าย เพียงแค่เรานำไม้กวาดออกไปสะบัดฝุ่นบ้างที่ภายนอกบ้าน ซักล้างหัวไม้กวาดในน้ำสบู่ หรือจะเลือกใช้เครื่องดูดฝุ่นในการทำความสะอาดแทนก็ยังได้ 2. บริเวณหลังตู้สูงๆ หากมีคนใดคนหนึ่งภายในบ้านจามขึ้นมาทั้งๆที่เราก็ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยในทุกวัน นั่นอาจเป็นเพราะเราหลงลืมหรือละเลยการปัดฝุ่นบนหลังตู้ และนั่นอาจจะทำให้เกิดเป็นคราบสกปรกที่เรามองไม่เห็น โดยอย่าลืมว่าฝุ่นเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้เราเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้ และนี่ยิ่งเป็นฝุ่นหนาเตอะที่เกาะอยู่บนหลังตู้ โดยเราไม่เคยได้ทำความสะอาดมานานนับเดือน อาจทำให้คนในบ้านเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้ ฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดฝุ่นทำลายเชื้อโรคออกไปเสียที 3. เครื่องครัว ภายในครัวถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราไม่ควรปล่อยผ่าน แม้จะทำความสะอาดบนโต๊ะบนเคาน์เตอร์ครัว หรือพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวถังขยะ บรรดาด้ามจับอุปกรณ์ครัวทั้งหลาย และอ่างล้างจานต่างก็ถือเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคอันดับต้นๆ ฉะนั้นทางที่ดีเราควรจะผสมน้ำสบู่ในขวดสเปรย์เพื่อฉีดพ่นและเช็ดด้ามจับ พร้อมทั้งหมั่นล้างอ่างล้างจานในทุกวัน เช็ดตัวถังขยะไปพร้อมกับการเปลี่ยนถุงใส่ถังขยะบ่อยๆ ก็จะถือเป็นการลดปริมาณเชื้อโรคภายในบ้านลงไปได้อย่างมาก 4. ฟองน้ำล้างจาน เครื่องมือทำความสะอาดอย่างฟองน้ำล้างจานก็ใช่ว่าจะปราศจากเชื้อโรค เพราะทุกครั้งที่เรานำมาขัดถูบนจาน นั่นคือการที่เชื้อโรคเข้าไปก่อตัวและฝังไว้อยู่ในฟองน้ำ และอาจติดอยู่ในภาชนะที่เรานำมาใช้รับประทานอาหาร จนอาจทำร้ายให้เราต้องเข้าสู่โรงพยาบาล ฉะนั้นหากไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ ควรทำความสะอาดฟองน้ำทุกครั้งหลังใช้ โดยการแช่ลงในน้ำผสมผงซักฟอกแล้วซักให้สะอาดก่อนนำไปตากแห้ง หรืออบด้วยความร้อนในไมโครเวฟประมาณ 3 วินาที และทำอย่างนี้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อเป็นการกำจัดเชื้อโรคให้ออกไปจากฟองน้ำล้างจานของเรา 5. เครื่องดูดฝุ่น ถึงแม้เครื่องดูดฝุ่นจะเปรียบเสมือนตัวช่วยทำความสะอาดของแม่บ้านทุกคน แต่หากเราหลงลืมที่จะทำความสะอาดตัวเครื่อง อาจทำให้เครื่องดูดฝุ่นกลายมาเป็นแหล่งปล่อยตัวเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียเสียเอง ฉะนั้นหลังการใช้งานเราควรนำถุงกรองไปซักด้วยน้ำอุ่นแล้วตากให้แห้งก่อนจะนำกลับมาใช้งานอีกครั้ง ส่วนถุงกรองแบบเป็นกระดาษก็ควรที่จะหมั่นทำการเปลี่ยนบ่อยๆ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราห่างไกลจากเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียได้แล้ว 6. หน้าต่างมูลี่ หลายคนมัวแต่ให้ความสนใจกับวิวภายนอกหน้าต่าง จนอาจทำให้ละเลยการมองเห็นฝุ่นอันหนาเตอะบนบานเกล็ดมูลี่ ไม่ควรปล่อยให้เป็นเช่นนั้น เพราะมันอาจเป็นตัวก่อเชื้อโรคและปล่อยให้เชื้อโรคโบยบินในอากาศ และเมื่อเราสูดดมเข้าไป เราก็อาจจะกลายเป็นภูมิแพ้ได้ ฉะนั้นเราควรจะทำความสะอาดด้วยการใช้ถุงเท้าเก่าๆ หรือผ้าขี้ริ้ว ชุบน้ำบิดหมาดๆ มาสวมนิ้วแล้วถูไปตามเกล็ดมูลี่ในแต่ละชั้นจนสะอาด พร้อมเช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ตามอีกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้มูลี่มีคราบน้ำเกาะติด 7. แก้วใส่แปรงสีฟัน นอกจากแปรงสีฟันที่เราจะต้องเปลี่ยนในทุกๆ 3 เดือนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำความสะอาดบ่อยๆ นั่นก็คือแก้วหรือกล่องที่เราใช้ในการเสียบแปรงสีฟัน ก่อนที่คราบน้ำและไรฝุ่นจะเข้าไปเกาะอยู่ตามแปรงสีฟัน ฉะนั้นแล้วเราควรล้างแก้วใส่แปรงสีฟันและเช็ดให้สะอาดทุกครั้งหลังใช้ และควรทำอย่างนี้อย่างน้อย1ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราและคนภายในครอบครัว 8. พรมปูพื้น ถึงแม้วัตถุประสงค์ของพรมคือการทำให้บ้านดูอบอุ่นและมีสไตล์ แต่หากเราใช้ไปนานๆ โดยปราศจากการทำความสะอาด พรมอาจกลายมาเป็นแหล่งเก็บตัวและกองทัพของไรฝุ่น ที่อาจก่อตัวทำให้เราเป็นภูมิแพ้ ดังนั้นจึงควรดูดฝุ่นเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง หรือหากไม่มีเวลาก็ให้ใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดที่บริเวณด้านบน และยกพรมขึ้นดูดบริเวณด้านล่าง เพื่อเป็นการป้องกันไรฝุ่นที่อาจก่อทำให้เราเกิดเป็นภูมิแพ้ได้ 9. ไม้ดอกไม้ประดับในบ้าน ไม้ดอกและไม้ประดับที่เราใช้ตกแต่งภายในบ้าน ก็ไม่ต่างอะไรจากเฟอร์นิเจอร์ ที่เราควรจะต้องหมั่นทำความสะอาด และคอยกำจัดฝุ่นไปพร้อมๆกัน โดยวิธีการทำความสะอาด เพียงแค่นำผ้าชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดตามใบ กิ่งและลำต้น ให้ดูสะอาดเอี่ยม นอกจากพืชพันธุ์เหล่านั้นจะช่วยสร้างบรรยากาศที่สดใสให้กับภายในบ้านแล้ว ยังจะทำให้เราห่างไกลจากแบคทีเรียและเชื้อโรคได้อีกด้วย 10. พัดลมเพดาน ขนาดพัดลมตั้งพื้นที่เราสามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย ยังเป็นแหล่งสะสมของฝุ่น แล้วนับประสาอะไรกับพัดลมเพดานที่ยากจะเอื้อมถึง และถ้าหากเราไม่อยากปล่อยให้ฝุ่นหนาๆที่เกาะอยู่ตามใบพัดเหล่านั้นสะบัดลอยมาตามลมให้เราสูดดมเข้าไป จนก่อให้เกิดเป็นโรคภูมิแพ้แล้วล่ะก็ ขอแนะนำให้ทำความสะอาด ด้วยการหาปลอกหมอนเก่าๆ มาครอบที่ใบพัดแต่ละอัน แล้วรูดฝุ่นให้ตกอยู่ภายในปลอกหมอน ก่อนจะนำผ้าชุบน้ำมาเช็ดทำความสะอาดอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้เราห่างไกลจากเชื้อโรคได้แล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 จุดลับแหล่งเพาะเชื้อโรคภายในบ้านคุณ ที่พ่อบ้านแม่บ้านบางคนอาจจะคาดไม่ถึง หรือบางครั้งเผลอละเลยลืมทำความสะอาด จนทำให้สิ่งเหล่านั้นกลายมาเป็นแหล่งเพาะเชื้อและทำให้คนภายในบ้านเป็นโรคภูมิแพ้ ฉะนั้นเราควรหมั่นทำความสะอาดให้ดี แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ